สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ เวลาที่คนเรามีความรักแน่นอนครับว่าก็อยากจะประคับประคองความรักของเรานั้นให้คงอยู่ตลอดไป และไม่มีใครอยากจะรักๆเลิกๆกันใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 6 สิ่งเล็กๆที่ทำแล้วจะรักกันมากขึ้นนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน เป็นเคล็ดลับที่จะทำให้ความรักคงอยู่ตลอดไป แม้ว่ามันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ก็ทำด้วยใจ ส่วนจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 ส่งข้อความหากันและกัน ส่วนใหญ่เวลาที่คบกันมานานแล้ว สิ่งเหล่านี้มักจะน้อยลงใช่ไหมล่ะครับ แต่ความจริงแล้วมันสามารถสร้างความผูกพันได้อย่างไม่น่าเชื่อ โดยเฉพาะข้อความที่ส่งอย่างใส่ใจ สื่อให้เขารู้ว่าคุณส่งหาด้วยความคิดถึงจริงๆครับ ข้อที่ 2 เขียนโน้ตบอกรัก เป็นการแสดงความรักสุดคลาสสิกสุดๆ ถึงจะโตๆกันแล้ว แต่หัวใจคนเราก็มีพื้นที่ให้เรื่องกุ๊กกิ๊กเสมอครับ ลองแปะโน้ตบอกเขาว่าคิดถึงนะ หรือรักนะ แค่ข้อความสั้นๆ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อนก็ทำให้เขายิ้มได้แล้วล่ะครับ ข้อที่ 3 อย่าลืมทำตามสิ่งที่พูด การมีใครสักคนที่คุณไว้ใจได้ คนที่คุณรู้ว่าเขาจะอยู่ข้างๆคุณเสมอเมื่อคุณต้องการ เพื่อคอยสนับสนุนเป็นคู่คิดที่ปรึกษาโดยไม่ต้องระแวงสงสัย และจุดเริ่มต้นของความไว้ใจก็คือการรักษาคำพูดนี่เองล่ะครับ ข้อที่ 4 คอยรับฟัง มันอาจจะเป็นเรื่องปกติที่ไม่ปกติเมื่อคบกันมานาน คุณมักจะเฉยชาต่อกัน แม้แต่การพูดคุยกันก็น้อยลง ฉะนั้นการคุยกันและการรับฟังกันถือเป็นเรื่องสำคัญ บางครั้งการรับฟังเงียบๆอย่างเข้าใจ มันสื่อความหมายได้มากกว่าคำพูดเสียอีกครับ ข้อที่ 5 ตามใจกันและกันบ้าง แม้ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะเป็นฝ่ายตามใจคุณ แต่ในบางครั้งการที่คุณเป็นฝ่ายเอาใจเขาบ้าง ย่อมทำให้เขารักคุณมากขึ้น เพราะความรักคือการรู้จักให้และรับอย่างสมดุลนั่นเองครับ ข้อที่ 6 คำขอบคุณ แค่2พยางค์สั้นๆ แต่เชื่อไหมครับว่ามันมีผลมาก และผลวิจัยหนึ่งที่ตีพิมพ์ใน Emotion วารสารของ American Psychological Association ระบุไว้ว่าเวลาที่คนเรารู้สึกสำนึกรู้คุณ เราจะมีแนวโน้มที่จะทำตัวอบอุ่น อ่อนโยน นึกถึงผู้อื่น รู้จักช่วยเหลือ และดีใจมากขึ้น ซึ่งเขาเองก็รู้สึกเช่นกัน และมอบสิ่งดีๆ ตอบแทนคุณกลับมาในที่สุดครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 6 สิ่งเล็กๆ ที่ทำแล้วจะรักกันมากขึ้น จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา ในเรื่องของความรักการกระทำนั้นมันสำคัญมากๆ คุณควรทำมันตลอด แม้ว่าจะคบกันมานานแค่ไหน รับรองว่าความรักของคุณจะไม่จืดจางแน่นอน เชื่อผมเถอะครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ